สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่า ในวันนี้ตอนนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ถ้าหากคิดว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณ เลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นก่อนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องอินต้องซีเรียส ฟังเพื่อเป็นความบันเทิง หรือฟังเพื่อเป็น guideline ให้กับตัวเองก็ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานด้วยนะคะ 4 ดาบ Temperance 6 ดาบ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวเอง คุณอาจจะถูกกด ถูกข่มเหง หรือไม่กล้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ในตอนนี้คุณลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะพาตัวเองออกไปเจอสิ่งที่ดีกว่า แล้วปล่อยวางความทุกข์ความเสียใจ หรือแม้กระทั่งความอึดอัด หรือแม้กระทั่งภาระทั้งหลายที่คุณเคยแบกรับเอาไว้ แล้วเดินหน้าต่อไปเพื่อตัวของคุณเอง พลังงานการเปลี่ยนแปลงของคุณในตอนนี้ ถ้าหากคุณยังมีความลังเลและสับสนอยู่นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้ได้เลยว่า สิ่งที่คุณคิดจะทำ สิ่งที่คุณกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลง มันสามารถเป็นจริงได้ในแบบที่คุณอยากให้เป็น ขอให้คุณลุกขึ้นมาเชื่อมั่นในตัวเอง และมองทุกอย่างในมุมที่แตกต่างจากเดิม อย่าลดทอนคุณค่าตัวเอง อย่ากดตัวเองเพียงเพื่อให้คนอื่นเหนือกว่า เพราะกลัวเขาไม่รัก เพราะว่ากลัวเขาจะทิ้ง ตัวคุณมีดีมากกว่าที่คุณคิด เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้ตัวคุณไร้คุณค่า คุณต้องเดินออกมา เพราะถ้าใครที่เดินออกมาแล้ว ชีวิตคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีกว่า แต่ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลังเล ขอให้คุณกล้าตัดสินใจแล้วเดินออกมาจากจุดที่ทำให้คุณมีความสับสนและลังเลใจ แล้วเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่ดีกว่าเดิมในทุกๆเรื่อง นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เรามาดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาตอนนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ สี่ดาบ พลังงานของเขาก็มีส่วนคล้ายคลึงกับของคุณนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นสี่ดาบ เขารู้สึกอึดอัด อึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อึดอัดกับการที่ไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้ เขาอาจจะต้องมีภาระที่ต้องแบกรับ หรือมีเรื่องปัญหาส่วนตัวที่ยังไม่ได้บอกกับคุณ ไม่ได้ทำให้คุณรับรู้ว่าเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันตัวเองแค่ไหน เพราะกลัวคุณจะไม่สบายใจ ดังนั้นพอเขามามีปัญหากับคุณเพิ่มขึ้น มันเลยทำให้ชีวิตของเขาในตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างหนัก และเจอกับความอึดอัด อึดอัดที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาไหนได้สักปัญหาหนึ่งเลย เขามีปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัว และมีปัญหาเรื่องความรักกับคุณ มันเลยทำให้สถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตของเขาตอนนี้ค่อนข้างหยุดนิ่ง ไม่สามารถแก้ไข ไม่สามารถเดินต่อ และมีแต่ความอึดอัดใจ จนตอนนี้บางคนแทบจะไม่ออกมาสังสรรค์กับใคร ไม่มาสังสรรค์กับเพื่อน เลิกงานก็กลับบ้านอยู่แต่ในห้องใช้ชีวิตของตัวเอง บางคนก็อยู่แต่ในบ้านถ้าหากเขาทำงานอยู่กับ work from home เขาก็แทบจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลย ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง เพราะการเจอผู้คนมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดและกดดัน ในตอนนี้สถานการณ์ของเขามันคือความอึดอัดกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต 2ไม้เท้าคนคนนี้คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างถิ่นแดนไกลกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอ และมีการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์เป็นหลัก อาจจะไม่ค่อยได้เจอตัวจริงกัน อาจจะยังไม่ได้พบเจอกัน ส่วนมากใช้วิธีโทรคุยหรือติดต่อสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆ ซึ่งในตอนนี้คนคนนี้ถึงแม้เขาจะนิ่ง ถึงแม้เขาจะเงียบ แต่เขายังคอยแอบส่องแอบมองคุณอยู่ในทุกช่องทางที่เขาสามารถทำได้ เขายังมองคุณ รอคอยคุณ เป็นทั้งการแอบมอง เป็นทั้งการรอคอยการติดต่อจากคุณ คนคนนี้ยังเฝ้าดูคุณอยู่นะคะ 10 ดาบ และทุกๆครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เขาก็ยังมีความเจ็บปวดเสียใจ เขาอาจจะเคยทำผิดกับคุณ ซึ่งในวันที่เขาเลือกทำผิด เขาอาจจะไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองทำผิด ทำในสิ่งที่ไม่สมควร แต่เวลาผ่านไประยะเวลา ความนิ่ง ความเงียบ การห่างกันของคุณและเขา มันหล่อหลอมทำให้เขาตื่นรู้ มันทำให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ บางคนไม่น่าให้อภัยเขาได้อีกแล้ว เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ บางคนก็โดนหลายๆครั้งไม่ใช่โดนการกระทำจากเขาแค่ครั้งเดียว ซึ่งพอเขารู้สึกตัวขึ้นมา ตัวเขาเองก็เจ็บปวดเสียใจไม่แพ้กับคุณนะคะ 10 ดาบที่ขึ้นมา เขาก็เจ็บปวดกับการกระทำของตัวเอง การกระทำของตัวเขาเองที่ทำให้คุณต้องเสียใจและร้องไห้ในอดีต 5 ถ้วย มาทั้ง10ดาบ มาทั้ง5ถ้วย มาทั้ง4ดาบ ในตอนนี้เขายังเจ็บปวดและเสียใจกับคุณจริงๆ เขารู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่ตัวเองเป็นต้นเหตุของความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลงไประหว่างคุณกับเขา เขาอาจจะยังมีเพื่อน มีสังคม แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตของเขา เขาเสียดายความรักที่มันพังลงไป ซึ่งถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่มันหกมันพังไป มันมากกว่าสิ่งที่เหลืออยู่ คุณมีผลและอิทธิพลต่อชีวิตของเขาค่อนข้างมากในปัจจุบันนะคะ ในอดีตเขาอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ในวันที่มีคุณอยู่ เขามองว่าคุณคือความคุ้นเคย คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณคือบ้าน คุณคือที่พักใจ แต่พอคุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณไม่ใช่คนเดิม ความเสียใจของเขามันเลยหนัก เพราะชีวิตที่เหลืออยู่ มันน้อยกว่าสิ่งที่สูญเสียไป คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตซึ่งเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตของเขาด้วย บางคนเติบโตมาด้วยกัน บางคนผ่านช่วงเวลาเลวร้ายมาด้วยกัน ซึ่งในเวลานี้เขารู้สึกเสียใจและผิดหวังกับการกระทำของตัวเองที่ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาต้องจบลง 2 ถ้วย และ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณ คนคนนี้เขารักคุณนะคะ ถึงแม้จะรู้ตัวช้าไป บางคนอาจจะรู้ตัวในวันที่สายวันที่ไม่มีโอกาสได้ใจคุณกลับคืนไปอีกแล้วก็ได้ แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ คนที่เขาควรจะดูแลทนุถนอมและหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวมันมีแค่คุณเท่านั้น ดังนั้นเขาจะต้องคิดว่าเขาจะทำยังไงกับความรักที่เขามีให้กับคุณ ซึ่ง เขาไม่รู้หรอกนะคะในวันนี้ว่ามันยังจะทันอยู่หรือเปล่ากับการที่จะดึงคุณกลับมา เพราะบางคนคุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว หรือบางคนก็อาจจะเกลียดเขาจนไม่สามารถมองหน้าเขาได้อีกก็ได้ แต่สำหรับคนที่ยังอยากให้อภัยเขาหรือยังรอเขาอยู่ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าเขารักคุณ และยิ่งเขารักคุณมากเท่าไหร่ เขาก็เจ็บปวดและเสียใจกับการกระทำของตัวเขาเองมากเท่านั้น โดยเฉพาะกับคนที่เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว เขาเสียใจมากที่เขาสูญเสียคนดีๆแบบคุณไป The Empress เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาตั้งแต่เขาเคยรู้จักผู้คนมา คุณเหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก คุณเป็นคนที่คอยเติมเต็ม คอยให้ คอยรับฟัง คุณเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเขา คุณดีกับเขามากๆ จนเขามองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ดังนั้นในวันที่คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ร่วมกัน เขาจึงละเลยความรู้สึกของคุณแล้วไปเห็นคนอื่นสำคัญกว่า นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกลดทอนคุณค่าตัวเองลงจากการกระทำของเขา เขาทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า เขาทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อย เขาทำให้คุณรู้สึกไม่มีอะไรดีเลย ซึ่ง ในวันนี้เขารู้แล้วนะคะว่าเขามองคุณผิด จริงๆคุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาไม่มีวันจะหาได้อีกแล้ว เพราะไม่มีใครที่จะจริงใจกับเขาได้เท่าที่คุณเป็น ดังนั้นตอนนี้นอกจากเขาจะรักคุณมาก เขายังรู้แล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญและเขาไม่มีวันที่จะหาได้อีกแล้ว หนึ่งเหรียญ ในตอนนี้การที่เขาแอบส่องแอบมองคุณ เพราะเขาอยากหาช่องทางหาโอกาส เพื่อจะกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ของกับคุณอีกครั้ง และการเริ่มต้นในครั้งนี้ถ้าหากมันเป็นไปได้ เขาอยากจะเริ่มต้นกันอีกครั้งตั้งแต่หนึ่ง ร่วมกันนับหนึ่งขึ้นไปด้วยกัน และเริ่มต้นด้วยความมั่นคงความชัดเจน ถ้าหากเขาได้รับโอกาสดีๆจากคุณอีกครั้ง เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณตั้งแต่วันแรกที่กลับมาในชีวิต ถ้าหากคุณไม่เคยได้รับสถานะไม่เคยได้รับความชัดเจน คนคนนี้จะกลับมาให้สถานะและให้ความชัดเจนกับคุณ และสร้างความมั่นใจให้กับคุณจนในที่สุดคุณรู้สึกว่าเขากลับมาเติมเต็ม เขาเป็นคนเดิมที่คุณเคยรักได้จริงๆ เขาจะค่อยๆทำให้คุณเห็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันอาจจะไม่เร็วเท่าที่ใจคุณต้องการนะคะ กับการกระทำของเขา กับการพิสูจน์ตัวตนของเขา แต่มันจะยั่งยืนและถาวร เพราะมันทำอย่างจากความรู้สึกที่จริงใจและตั้งใจทำอย่างแท้จริง เจ็ดถ้วย ความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึกเสียใจเสียดายกับการกระทำของตัวเขาเอง จ๋ามองว่า เขาให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกต่างๆในชีวิตของเขา ซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลเท่านั้นนะคะ เขาอาจจะสนใจสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คุณ ไม่ว่าจะสนใจเรื่องงาน บ้างาน มัวแต่หาเงิน จนละเลยความรู้สึกของคุณ บางคนก็ติดเกมเล่นเกม จนเอาเวลาตัวเองไปอยู่ในเกมแทบจะไม่สนใจคนที่อยู่ข้างๆในชีวิตจริง เลยทำให้คุณกับเขาจบกัน หรือบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับเพื่อน ให้ความสำคัญกับคนอื่น จนคุณรู้สึกด้อยค่าไร้ค่าและต่ำต้อยในชีวิตของเขา เขารู้สึกเสียใจกับการที่เขามองเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าคุณในวันนั้น ดังนั้นตอนนี้ถ้าเขากลับมาแก้ไขทุกอย่างได้ เขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แล้วจะทำให้คุณเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับหนึ่ง และไม่มีสิ่งใดมาเท่าเทียมคุณได้ ไนท์ถือถ้วย เขากำลังจะกลับมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้ง เขาอยากจะกลับมาขอให้คุณเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับเขาเหมือนที่คุณเคยทำ ไม่ว่าเขาจะมีโอกาสนั้นหรือไม่ แต่เขาจะทำ ถ้าหากเขาเคยมีอีโก้ เคยวางมาดวางฟอร์ม ไม่ยอมติดต่อคุณมาก่อน รอให้คุณเป็นฝ่ายง้อเสมอ ในครั้งนี้เขาจะเป็นคนเดินหน้าง้อคุณด้วยความจริงใจ ง้อคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจ และจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณให้อภัยและให้โอกาสเขาอีกครั้ง ซึ่งเขาควบม้ามาแล้วดังนั้นการติดต่อสื่อสารจากเขามันจะไม่ช้านะคะ คนคนนี้จะเร่งรีบมาหาคุณในเร็วๆนี้ เขาจะรีบกลับมาขอโอกาสจากคุณในเร็ววันนี้นะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณกับเขาได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุข คุณจะสามารถยิ้มกับตัวเอง ยิ้มให้กับเขาและยิ้มให้กับความรักครั้งนี้ได้อีก คุณจะสามารถมีความสุขกว่าที่เคยเป็น ดังนั้นถ้าหากใครที่ยังรอและอยากให้โอกาส คุณจะได้รับโอกาสนั้น และเขาจะทำให้คุณมีความสุขคุ้มค่ากับการที่คุณรอคอย แต่ถ้าหากใครไม่อยากกลับไปอีกแล้ว หรือใครที่เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว ก็ขอให้คุณรับรู้นะคะว่าเขาเสียใจและเจ็บปวดกับการกระทำของตัวเขาเอง ที่ทำให้เขาสูญเสียคนที่ดีที่สุดและเขารักมากที่สุดไปจากชีวิต นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาในวันนี้ที่มีต่อคุณนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีเมถุน คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ